คุณ I am Bo นะครับอสอบถามมาเป็นสุภาพสตรีนะครับ ก็ รบกวนสอบถามค่ะ ก็ซื้อ REVO ช่วงสั้นมานะครับ ก็ จะเอาไปบรรทุกผลไม้นะครับแถวๆระยองก็น่าจะโหลดน้ำหนักประมาณสักครึ่งตันถึงเจ็ดร้อยโลนะครับ แต่ว่าคืออยากจะยกสูงนะแต่ว่าอยากได้แบบจัดทรงแบบ Prerunner นะครับ Prerunner คือ Hilux ตัวสูงนะครับ แต่ต้องทำยังไงบ้าง อยากจะยกขึ้นประมาณ สองถึงสาม นิ้ว จะต้องทำอะไรบ้างแล้วต้องมีรายละเอียดยังไงบ้างนะครับผม โอเค ตอนนี้คำตอบเนี่ย มันก็ จะจะแยกเป็นสอง part เหมือนกันนะครับ ถ้ายกไม่เกินสองนิ้วนะ อันนี้ง่าย สามารถรองสปริงหน้า นะครับ แล้วก็ดัดแหนบช่วยได้นะครับ เพราะว่าความสูงมันเพิ่มจากเดิมนิดหน่อยนะฮะก็พอ เราลองสปริงหน้าเนี่ย มุมล้อหน้าหรือ stroke โช้คเนี่ยยัง ค่อนข้างจะใกล้เคียงเดิมนะครับ ไม่มีผลกับการขับขี่ที่แย่ลงมากนักนะครับผม นะฮะแล้วแต่ว่าถ้าบอกว่ายกสามนิ้วนะครับจากสองนิ้วเป็นสามนิ้วเนี่ยเกมเปลี่ยน จริงๆนะครับเกมเปลี่ยนเลยนะฮะ แน่ๆเลยโดนแน่ชุดโช้ค สปริงหน้านะครับ ข้างหน้าเป็นคอยสปริงนะต้องเปลี่ยนนะครับ แล้วก็ต้องใส่ชุดยกหน้า เพราะว่ามุมล้อเนี่ยถ้าไม่ไม่ใส่ชุดยกเนี่ยล้อมันจะเป็นอย่างนี้ นะครับปีกนกมันจะเรียกว่าปีกนกมันจะห้อยมากแล้วมุมล้อมันจะเพี้ยนหมดเลยรถมันจะขับไม่ดีเลยนะครับ นะฮะอันตรายด้วยนะครับก็เลยต้องใส่ชุดยกหน้าเพื่อปรับปีกนกนะครับให้มันขนานเหมือนเดิมนะครับแล้วก็โช้คกับสปริงต้องยาวขึ้นนะครับอันเนี้ย อันนี้ต้องทำนะครับ แล้วก็ด้านหลังดูจะง่ายแต่ก็ไม่ง่ายนะครับต้อง กลับเพลามาใต้แหนบคืออะไรนะครับปกติแหนบอยู่อย่างนี้ใช่ไหมเพลามันอยู่ข้างบน นะครับก็ต้องเอาเพลามาอยู่ข้างล่างเพื่อดันรถให้สูงขึ้นนะครับ แล้วก็ข้างหลังต้องใส่ชุดตรงเต่งยืดนะครับถ้าจะให้ดีก็ต้องเปลี่ยนแหนบใหม่นะครับเซตแหนบใหม่นะครับเพราะลดความสูงมันผิด นะฮะ เอางี้นะราคานะครับถ้ายกสามนิ้วขึ้นไปเนี่ยราคา ห้าหมื่น บวกๆนะฮะก็ ห้าหมื่น เนี่ยจะเป็นพวกแบบของในนะครับไม่ได้แบบของแบบโอ้โหติดแบรนด์อะไรมากนะครับแต่ถ้าเป็นของเทพของนอกแบบ คือต้องแบบมีแบรนด์นั่นนู่นนี่คือบางคนเขาเขาก็ยอมจ่ายเพราะจะได้ใช้ยาวๆไงนะครับเน้นของเทพของดีแบบชุดใหญ่ไปเลยก็ แปดหมื่น บวกๆนะครับถึงแสนกว่าแล้วแต่งบประมาณนะฮะ แล้วนี่ล้อนะครับก็ถามล้อมด้วยว่าจะใส่ล้อเลนโซ่ได้ไหมได้ครับก็จะมีก็เลือกลายที่มันดูแล้วมันแบบมันดูอาจจะแข็งๆแบบบึกๆหน่อยแล้วกันนะครับแล้วก็ เน้นน้ำหนักหน่อยนะครับแล้วความแข็งแรงอันนี้ผมแนะนำว่าเป็นล้อแท้นะครับจะล้อแท้ไทยหรือล้อแท้นอกแล้วแต่งบล้อแท้ไทยคุณภาพสูงก็มีตอนนี้ต้องระวังนะฮะเพราะว่า หนึ่งละรถใช้งานสมบุกสมบันนะครับถ้าล้อไปซื้อล้อเทียมหรืออะไรที่มันไม่ได้คุณภาพเนี่ยเดี๋ยวจะมีปัญหานะครับกระแทกปุ๊บแม็กแตกมั่งอะไรมั่งอันตรายไม่คุ้มนะฮะแล้วก็อีกเรื่องนึงไม่ถามก็ต้องบอกคือเรื่องของระบบเบรกนะครับ อ่าระบบเบรกเดิมผมไม่ได้บอกว่า ดีหรือไม่ดีนะ มีแค่ว่า พอหรือไม่พอ นะครับ โอเค อันนี้ทางทิศออนแนะนำมานะครับ ว่าโอเคควรจะเปลี่ยนเบรกหน้าให้อัปเกรดให้ใหญ่ขึ้น หรืออย่างน้อยนะครับ มีผ้าเบรกชุดหนึ่งนะครับ แล้วก็สายอ่อนเบรกดีๆหนึ่งชุด ข้างหลังนะฮะก็ถ้าจะให้ดีถ้าก็บรรทุกน้ำหนักประมาณ ห้าร้อยถึงเจ็ดร้อย โลเป็นประจำเนี่ยแล้ววิ่งทางไกลบ่อยๆเนี่ยก็จะมีชุด ดิสเบรกหลังนะครับเป็นของ Prado นะครับเอามาใส่เบรกก็จะดีขึ้นเยอะเลยนะครับ ก็เรียกว่าเพียงพอนะครับผมประมาณนี้ครับ